สวัสดีครับ อันนี้ก็มาอยู่ก็นี่ น้ำมาอุ้ยเกือบห้าสิบเซนแล้วเนี่ยนี่นะ เห็นดำๆครับ มันไปเกือบหมดแล้วน้ำโอเคอยู่ครับตอนนี้ ครับตอนนี้เขากำลังออกรวงเต็มผืนครับ มีบ้าน ดงพอง มีบ้านห้วยใหญ่ มีทางรถไฟ ไปมะค่า โอเคครับ ฝั่งตรงข้ามครับ นี่นี่มาดูข้างหน้า ฝั่งคลองถนนครับ ตรงคลองฝั่งนี้ครับ ก็ งามครับอันนี้เป็นคลองนะครับไอ้น้ำมันลงสังเกตดูน้ำลงประมาณห้าสิบเซนนะเนาะ แต่ดูโคนต้นตาล ประมาณห้าสิบเซนหกหกสิบเซนห้าสิบหกสิบเซน ก็น้ำลดลงกับหมดแล้ววันนี้วันที่สิบสี่ตุลาคมเวลาประมาณบ่ายโมง นุ่นเข้าน้ำ เออตรงนั้นก็บ้านบ้านบ้านกอกครับตัวนี้ อ่าอันนี้ระหว่างดงพองกับบ้านห้วยใหญ่ครับเขางามมากโอเคครับ แต่ชื่นอกชื่นตาชื่นใจเห็นชาวบ้านดา อืมอาจจะเสียหายบ้างบางตำบลอันนั้นก็ ก็ ธรรมชาติ เนาะก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะรัฐบาลคงช่วยเหลือดูแลกันไป วันที่สิบสี่ตุลาคมประมาณบ่ายโมงกว่าๆมาดู รีวิวของน้ำอีกสักหน่อยก็ ปั๊บไม่ถึงเดือนก็คงจะเกี่ยวครับ ครับ มาอยู่มารีวิวของน้ำมันเองให้พี่น้องอยู่แดนไกล บางคนอยู่ก็อื่นเนาะไม่ได้เห็นหรือบางคน เอ่ออะไรทำ ทำทิ้งไว้พี่น้องทำตัวเองไปอยู่ก็อื่นอะไรเงี้ยก็มาดูเออชื่นอกชื่นตาชื่นใจนะครับ วันนี้ก็เพียงแค่นี้ครับ เจ็บตาครับ ครับ